สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้ สวัสดีไปยังพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ วันนี้พามาชมน้ำนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ ทะเลเสาะกลาวนะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ ตอนนี้คือพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาหมดนะครับ ตอนนี้ก็ข้าวกำลังออกรวงกำลังจะสุกนะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นทางฝั่งนู้นจะมีท่อนะครับ ทีนี้เขาก็จะกั้นน้ำไว้นะครับ ไม่ให้น้ำไหลเข้ามาทุ่งนาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาอีกฟากหนึ่งของถนนนะครับ แต่น้ำก็ไม่อยู่แล้วครับ นู่นล้นออกเหมือนเดิมครับ ล้นทางไปเหมือนเดิมนะครับ ล้นถนนออกไปเหมือนเดิมครับ ล้นไปตามถนนเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ มีคนเยอะขนาดนี้นะครับ สักพักนะครับ สายๆ นะครับ จะมีชาวบ้านนะครับ มีพาลูกพาหลานมาอาบน้ำมาเล่นน้ำกันนะครับ ก็มีแม่คงแม่ค้านะครับ ขายของกันเต็มเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มานะครับ วันนี้ยิ่งแดดออกอย่างนี้ด้วยนะครับ คนก็มาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับ เสียดายนะครับ สงสารชาวนานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวกำลังสุกด้วยนะครับ ไม่เหลือนะครับ ท่วมหมดนะครับ เพราะว่าน้ำก็เริ่มมาแรงนะครับ เริ่มล้นทะลักเข้าไปทุ่งนาแล้วนะครับ ส่วนนาฝั่งนี้นะครับ นาเจ้านี้เขาก็จะกันทำคูนะครับ ทำผนังกั้นน้ำไว้นะครับ ไม่ให้น้ำเข้านานะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงปลาด้วย แล้วก็ข้าวก็กำลังสวยนะครับ กำลังออกรวงนะครับ กำลังจะสุกนะครับ กำลังออกรวง กำลังตั้งน้ำนมนะครับ กำลังนะครับ กำลังออกรวงเลย เขาก็ปั้นคันนะครับ ปั้นคันนานะครับ คันอ้อมล้อมรอบไว้นะครับ ไม่ให้น้ำเข้านะครับ แต่ก็คอยดูนะครับว่าจะได้ผลไหมครับ เพราะว่าน้ำมาเยอะนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลย มวลน้ำยิ่งมาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ รถทางนี้ก็ปกติก็จะสัญจรไปวังทะลุไปนู่นนะครับ ไปโผล่ที่บ้านยางบ่อภิรมย์ฝั่งอำเภอชุมพลบุรีนะครับ แต่ตอนนี้คือรถเล็กไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมหมดเลยนะครับ ไปก็จะไปถึงแค่สะพานตรงสะพานวังทะลุนะครับ ตอนนี้ เพราะว่ารถเล็กก็ไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ถ้าใครจะไปธุระฝั่งนู้นก็ต้องข้ามนะครับ นู่นนะครับ อ้อมไปทางอำเภอท่าตูมนะครับ อ้อมไปฝั่งอำเภอท่าตูม เพราะถ้าไม่อ้อมก็ไปไม่ได้นะครับ หรือไม่ก็อ้อมไปฝั่งสตึกนะครับ อ้อมนะครับ เพราะว่าทางนี้ก็ผ่านไม่ได้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ พ่อควาญก็มาหาปลานะครับ มาหาปลา น้ำก็ยังไม่มาถึงนี่นะครับ นู่นน้ำยังอยู่ตรงศาลาสีขาวๆ นู่นนะครับ นู่นอยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ยังไม่ถึงนี่นะครับ แต่พอตื่นเช้าขึ้นมา อ้าว มาถึงนี่เฉยเลยนะครับ ขึ้นเร็วนะครับ น้ำขึ้นเร็วอันตรายมากนะครับ ขึ้นแป๊บเดียวนะครับ ท่วมถึง ขึ้นแป๊บเดียวนะครับ ท่วมถึงถนนมันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ มีแต่ทุ่งนานะครับ ฝั่งนี้เป็นทะเล นี่คือทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นาข้าว ปีนี้ก็มีแต่ข้าวสวยๆด้วยนะครับ ปีนี้นะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ชาวนาก็หวังนะครับว่า โอ้ ปีนี้ข้าวสวยนะครับ หวังจะได้ผลผลิตนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ เรียบร้อยไปเลยนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ท่วมขนาดนี้นะครับ หลายปีแล้วนะครับ ผมจำความจำได้นะครับ ว่าหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ท่วมเหมือนกันนะ ท่วมถนนเส้นนี้หมดนะครับ แต่ก็หลายปีนะครับ ที่ไม่เห็นน้ำท่วมอย่างนี้นะครับ นี่ก็เพิ่งเห็นอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านก็พากันมาเที่ยว พาลูกพาหลานมาดูน้ำ มาอาบน้ำเล่นน้ำกันนะครับ เพราะว่าพวกเด็กๆก็ชอบน้ำนะครับ ชอบเล่นน้ำ ข้ามน้ำกำลังไหลข้ามถนน เขาก็พากันอาบน้ำอาบท่าเล่นกันในถนนนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ ฝากช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังคุณพ่อ คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ นี่ก็นู่นนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลย ปลานะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ จะมา จะเอามองนะครับ มาดักปลานะครับ สักพักนะครับ เพราะว่าปลาน่าจะเยอะนะครับ ปลาเยอะแน่นอนนะครับ ปลาไม่เหลือนะครับ ปลานะครับ นี่นะครับ ปลาขึ้นแล้วครับเนี่ย แต่ก็เราไม่มีเรือนะครับ อย่างว่าไม่มีเรือนะครับ เราต้องใช้แกลลอนนะครับ ใช้แกลลอนลอยเอานะครับ นู่นเขาก็จะมีเรือนะครับ ชาวบ้านที่เขามีเรือเขาก็ได้เปรียบนะครับ เขาก็หาปลา พายเรือหาปลาได้นะครับ เพราะว่าใส่มองดักมองหาปลาก็ปลาเยอะนะครับ ปลา เพราะว่าปลาก็แตกมาจากไหน ปลาก็แตกมาจากไหน ต่อไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่าน้ำมาทั่วทุกสารทิศนะครับ น้ำนี้ก็มาจากฝั่งนู่นนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไหลลงมาถึงที่ตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านพิมงพิมายนะครับ มาสตึกนะครับ มาชุมพล แล้วก็มาอำเภอท่าตูมนะครับ ผ่านมาหลายอำเภอนะครับ น้ำนะครับ มวลน้ำเพิ่งมาถึงนะครับ นี่นะครับ สงสารแต่ข้าวนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต้นข้าวฝั่งนี้นะครับ นี่นาข้าวฝั่งนี้กำลังแตกรวงออกยอดออกลูกออกหลานะครับ กำลังจะสุกนะครับ กำลังจะสวยเลยนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาเสียทิ้งเพราะน้ำท่วมนะครับ นี่นะครับ หมดเลยนะครับ หมดเลย ความหวังนะครับของชาวนานะครับ หมดกันเลยนะครับ หมดเลย อย่างว่านะครับ ภัยธรรมชาตินะครับเนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่มันก็ในเมื่อเกิดแล้วก็ทำไงได้ ว่าภัยธรรมชาตินะครับ เป็นภัยธรรมชาติ บ้านเราฝนไม่ตก ฝนไม่ค่อยตกก็จริงอยู่ แต่ข้างบนนะครับ น้ำข้างบนเยอะ มวลน้ำตรงนี้ก็ไหลมาจากนู่นนะครับ จังหวัดนครราชสีมาลงมาจากฝั่งนู้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อควาญจะมาทำการถ่ายให้ท่านได้รับชมใหม่นะครับ จะไปหาเตรียมอุปกรณ์หาปลาก่อนนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับ ลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราได้ดีเสมอมานะครับ ขอบคุณครับ